สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 2 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 1 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโท ประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรอบเช้าจำนวน 1,572 คนประกอบด้วยบัณฑิตวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ วิทยาลัยศาสนศึกษา และวิทยาเขตกาญจนบุรี และรอบบ่ายจำนวน 1,522 คนประกอบด้วย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยพยาบาลทหารบก วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศ วิทยาลัยพยาบาลทหารเรือ และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี และมีผู้เข้ารับพระราชทานทุนภูมิพลจำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ มีการขยายหลักสูตรการศึกษาออกไปหลากหลายสาขาวิชา เพื่อให้ครอบคลุมต่อความต้องการของประเทศ โดยเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่ให้ความสำคัญต่อการผลิตผลงานวิจัย เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งในแต่ละปีมหาวิทยาลัยมหิดลมีผลงานวิชาการเป็นจำนวนมาก ที่ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติ ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมีการแสดงดนตรีของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลชื่อชุดผลแห่งการเรียนเป็นการขับร้องบทร้อยกรองผสมผสานการขับร้องโอเปร่าร่วมกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านโบราณ เวลา 17:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดาริอุสไกดิสเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 2วันนี้เวลา 13:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันที่ 2โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์คณะบริหารธุรกิจคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาคณะวิทยาการจัดการและคณะพาณิชยนาวีนานาชาติรับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,906 คน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นแหล่งความรู้สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมระดับโลกมากว่า 80 ปีในการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อให้นิสิตเป็นผู้มีความรู้คู่ความดีเกิดความเจริญงอกงามทางภูมิปัญญาที่เพียบพร้อมด้วยหลักธรรมาภิบาลเป็นมหาวิทยาลัยแห่งสังคมฐานความรู้ด้านพหุวัฒนธรรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนมีโอกาสเข้าถึงความรู้ได้หลายรูปแบบ โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานนั้นนอกจากจะต้องอาศัยความรู้แล้วแต่ละคนยังต้องมีคุณธรรมความสุจริตด้วย และในปัจจุบันซึ่งเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญบัณฑิตจะต้องปรับตัวให้ทันการทันโลกอยู่เสมอจะได้สามารถสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้ ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าความกตัญญูรู้คุณเป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งของมนุษย์ ในชีวิตของคนเรานั้นมีผู้ที่มีคุณแก่เราอยู่เป็นจำนวนมากเป็นต้นว่าบิดามารดาผู้ให้กำเนิดญาติมิตรผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนและถ่ายทอดวิชาความรู้ ตลอดจนสังคมประเทศชาติซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยและทำมาหาเลี้ยงชีพการที่บุคคลจะมีความกตัญญูรู้คุณได้ต้องมีพื้นฐานจิตใจที่ประณีตละเอียดอ่อนสามารถรับรู้คุณความดีของผู้อื่นและมีใจปรารถนาที่จะตอบแทนความดีนั้นด้วยความดีเช่นกันจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนอบรมพื้นฐานจิตใจให้ประณีตขึ้นอยู่เสมอพร้อมทั้งปลูกฝังสร้างเสริมความกตัญญูรู้คุณให้เจริญงอกงามขึ้นอันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างแท้จริง
องคมนตรีประชุมกรอบแนวทางการร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณด้านการพัฒนาพื้นที่สูงในประเทศไทย วันนี้ที่สำนักองคมนตรีนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารร่วมประชุมกับหน่วยงานด้านยาเสพติดและการพัฒนาทางเลือกทดแทนพืชเสพติดของประเทศไทยเพื่อพิจารณากรอบแนวทางการนำผลสำเร็จของการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนของประเทศไทยไปเผยแพร่แก่ชาวโลกเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงและเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดหรือ CND สมัยที่ 67 ซึ่งเป็นการประชุมระดับโลกในด้านนโยบายยาเสพติดมีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 มีนาคม 2567 ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย เป็นการแสดงผลสำเร็จของการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนของประเทศไทยของหน่วยงานในพระราชประสงค์ที่มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความผาสุกแก่ประชาชนต่อยอดประโยชน์แก่นานาชาติ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานโครงการหลวงเพื่อแก้ปัญหาพืชเสพติดและการทำลายทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่สูงโดยส่งเสริมพืชเขตหนาวทดแทนตั้งแต่ปี 2512 จนถึงปัจจุบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโดยผลสำเร็จนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ 616 หมู่บ้าน 32 อำเภอ 8 จังหวัดรวมถึงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนชาวเขาและชาวพื้นราบที่ดอยตุงจังหวัดเชียงรายด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนบรูไนอย่างเป็นทางการเพื่อแนะนำตัวหลังเข้ารับตำแหน่งพร้อมสานต่อมิตรภาพอันยาวนานกว่า 39 ปีและขยายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนระหว่างกันโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน วันนี้เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงด้วยเที่ยวบินพิเศษไปยังเมืองบันดาเสรีเบกาวันประเทศบรูไนดารุสซาลาม เมื่อเดินทางถึงมีเจ้าชายอัลมูทดีบิลลามกุฎราชกุมารแห่งบรูไนดารุสซาลามในฐานะผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามให้การต้อนรับ รวมถึงคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอกอัครราชทูตและข้าหลวงใหญ่ต่างประเทศประจำบรูไนรอต้อนรับ จากนั้นมกุฎราชกุมารแห่งบรูไนดารุสซาลามได้นำนายกรัฐมนตรีตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ เวลา 14 นาฬิกานายกรัฐมนตรีเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามณพระราชวังอิสตานานูรุนอีมานและหารือทวิภาคีร่วมกัน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าเฝ้าและมาเยือนบรูไนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ขณะที่สมเด็จพระราชาธิบดีทรงแสดงความยินดีต่อการเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งการเยือนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างกัน โดยในปี 2567 ไทยและบรูไนจะครบรอบ 40 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์การทูต ทั้งสองฝ่ายยังชื่นชมถึงความร่วมมือที่พัฒนาก้าวหน้าในด้านต่างๆ ทั้งด้านการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร พลังงานและเกษตรกรรม เนื่องจากบรูไนเป็นประเทศที่นำเข้าข้าวของไทยเป็นหลัก รวมถึงน้ำตาล และยังเห็นพ้องร่วมกันที่จะขยายสินค้าฮาลาลด้วย โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้บรูไนเข้ามาใช้บริการด้านการแพทย์ในไทย เพราะมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับสำหรับคนบรูไนขณะเดียวกันทั้งสองประเทศยังได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลาง โดยขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วเพื่อลดความสูญเสีย
ท่านก็แสดงความเสียใจที่มี การสูญเสียของคนไทย นะครับแล้วก็มีการบาดเจ็บและมีการถูกลักพาตัวไปนะครับ ทางท่านเองท่านก็บอกว่าเรื่องของความ ไม่สงบเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังเราเองเราทั้งสองประเทศไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง นะครับแต่เราอยากให้เรื่องนี้ยุติกันด้วยสันติวิธีโดยเร็วที่สุด เพื่อลดการสูญเสียนะครับแล้วการบาดเจ็บด้วย
นายกรัฐมนตรียังได้หารือกับผู้บริหาร Brunei Investment Agency หรือ BIA ณ โรงแรม Empire พร้อมเชิญชวนให้ BIA พิจารณาลงทุนเพิ่มเติมในไทย โดยเฉพาะในสาขาที่มีศักยภาพสูง เช่นการบริการ การท่องเที่ยว และโครงสร้างพื้นฐาน โดยตั้งแต่ปี 2545 BIA ร่วมมือกับ Exim Thailand และกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ จัดตั้งกองทุนทวีทุน หรือ Thailand Prosperity Fund ซึ่งมีทุนเริ่มแรก 200 ล้านเหรียญสหรัฐ ก่อนที่ในช่วงค่ำ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไน พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่นายกรัฐมนตรีและคณะ หลังเสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางจากบรูไนดารุสซาลาม ไปยังมาเลเซียเพื่อเยือนอย่างเป็นทางการต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวแล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ